ขอเสียงแม่ห้างเนี่ยจ้า ลืมจังเลยที่เราบังเอิญไม่คนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหมดใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยปอปอได้ซอยกลางคอก็เลยโอกอสินอบอกลาไปใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองที่มาจอแจ๊จอแจยันแต่บ่จริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่แห้งยันถูกความเพลงเพราะเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่เน่นบ่ปางคือคำรำพันแม่ห้างจะคอยจึงได้แต่งอยรายวันโอนาที่อายมาจากตานะแม่ยำมันนะกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของเดียวไม่ได้บ่สิวกระทานอที่อายมาจ้าจอยร้อยคำว่าจะยิ่งต่างยันอายต้นแม่ห้างให้ตกข้างว่างามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยพอเคยผ่าน ขั้นจริงใจต้องการให้ไกลอีหลีหลอบอกสิหนออย่าเอาพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อฉันแก่เสือเว่ากันพันข้าประสบการณ์ดอกกสิสอนทุกตอนจบตาสิบอกขั้นตอนวิธีคอดป้อนออกมาอยากลองอยากคุณอยากรอก็ขอไปเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องอีนังเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอามาที่ว่าห้างไว้เอามาเล่นบักเลียวหัวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนทิ้งกันโอนาอันแม่ห่างวันอันละพานโลมาดอนเจอคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวและดียังมีบางอันนันทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันนี้ออจากตั้งเป็นดับเบิลทางกับพ่อแค่และสั้นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเออเถิดนา อยากลองอยากคุณอยากรอฝากขอไปเป็นคู่ซักถ้าขอกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอาบัที่ว่างไว้เอามาเล่นบักเลียวหัวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนคิงกา ไปโอนาอันแม่ห่างว่านั่นละพานโลมาดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวระเดียวมีบ้างนานเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันเดออ ออ ออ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  ว้ายนี่ก็ได้ นี่ยังอ่ะ จ้างโอ้ ปาดอยู่น้ำกันแท้ๆสมพานสิมากินใกล้วัดบ่ได้เด้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเป็นพี่กับน้องกัน ปาดบักลาไม่แอลดีแท้ บ้านอยู่ใสจ้า
อยู่บุรีรัมย์ครับผม
ตี อายุเท่าไรแล้วนี่
สิบแปดปีครับ
สิบแปด สิบแปดปี ใหญ่ปานนี้
หมอยไป
เต็มอายะ
เต็มอายะ
ปาด
ล่องไหมล่องไหม ล่องไหม
ลองไหม
สิบแปดปี ใหญ่ปานนี้มีหมอยไป
เต็มอายะ
ปาด
เขาถามเสียดำพี่
เอาดิ
เสียเขียวนั่นเอออยู่แล้วล่ะ
ปาดซ้อ
จ้า
เจ้าจะไหนจะมาถามเรื่องหน่อยว่ามีหมอยไปต่อหนาบอดข่อยคักแท้
เอา
เออ
บ่ถามจังไดพี่น้องเพิ่นอยากให้ถามคือหยังนี่เพิ่นว่ามันผู้ใดผู้ใดก็เลยว่าน้องไส้หลาลูกไส้หลาน้องเวฟนวพล
นี่
ประจำอยู่ออรดีแบนแต่ว่าขั้นมันบ่มีงานกสิพามาฝากเป็นพระเอกหน่อยซะเด้
อรดีแบนครับ
จ้า
วงมูเจ้าบ่มีกฎบ่มีกติกาบ่ครับ
เอาคู่วางสั่น
เอาคือจังใจเกินร้อยนี่ห้ามลูกน้องมักกันในวงแมนบ่
แมน
อันนี้นักร้องผู้ชายเดาอยู่แดนเซอร์จังไหนจะสิไปหุ่มไหม
เออจะได้จะสิไปห่มดม
มันสิห้ามได้ตีความมีแห้งเนาะ
เออแมนอยู่ดอกกะสิหามบ่ได้อีหลีล่ะ
แบบแบบนี้มาอยู่ใจเกินร้อยบ่ได้เพราะใจเกินร้อยห้ามมักกันในวง
เอา
เอาคันหามมากันบะเจ้าคือมากับซ้อแอนครับ
เอาก็ข่อยยุกันคนละวงเนาะ
ก็ อยู่คนละวงนี่อันนี้ก็วงข่อยได้นี่
เอาบัดยามมาน้ำกันกับพวก
นักดนตรีนี่ข่อยยืมซื่อๆเด้
นี่
จ้า
เจ้ายืมข่อยตอนไหน
เดี๋ยวข่อยไปเคลียร์ที่หลัง
จักยืมเขาย่ำไหนค่าเรียนตะเกม
คลายเขียดคลายเขียด
นี่ไม่อยากพูดเลย
ทำไม
บางที ได้นอนเฉพาะช่วงกลางวันใช่ไหม
ใช่
เออก็รีบไปก็รีบอาบน้ำรีบนอนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เขากับอาบน้ำก่อนเนาะเพราะว่าเขาอาบน้ำที่หลังเขาก็สีใส่เครื่องสำอางอย่างสิ
เออ จ้า
เขาก็อดนอนเด้นอนว่าเขาสีอาบน้ำแล้วย่ำใดแม่นบ่
เออ เออ
อันนี้อดนอนล่อเขาอาบน้ำกับชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ปื้อ
ข่อยก็ต้องมาตาเหลี่ยมแมบแมบเบิ้งเขาเล่นเกมอีกชั่วโมงหนึ่ง
อย่าใส่ลายหลาย
ซ้อบัด
ข่อยก็ทำหน้าที่ข่อยอยู่ได้ล่ะ
ทำหน้าที่หยัง
เอาก็อาบน้ำแล้วแล้วก็เฝ้ามานอนก็เฮ็ดหน้าที่ข่อยเด้
ปัญหารุ่นเจ้าอย่าอาบน้ำโดน ผู้ทานเนี่ยมันสิหลับเลยเด้
นี่
ฮะฮาละมือแม่นบ่ อาบน้ำโดนไหลข่อยตื่นมาหาโมงแรงเอ้า มื้อนี้กูบ่ได้ตัวนี่แม่
โอ้ยแสดงว่าฟ้าว
ป่ะเฮ้าเขามาไหม
แม่นยัง
เอาเอาออกพินมองสิ
ออกมาซ้ำเนี่ย
เออ
เอาบ่ทันหอดยามออกเด้นี่
คันเดออจักตั้งเป็นดับบนห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง เถิดนา เอาออกมาแล้วก็เข้าไปไม่ติ คือจังใด